ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พัทลุงแล้วนะคะ เราอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเพนเขาอะไรนะ
เขาอกทะลุ
เขาอกทะลุนะคะ แล้วเราก็มาพักกินข้าวกัน ออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมง ตอนนี้คือห้าโมงเย็นแล้ว เพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยง <laughs> ข้างนอกฝนเหมือนจะตกนะคะ ก็เลยย้ายเข้ามาทานข้างในนะคะ อันนี้เป็นผัดไทยใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหมูทอด อันนั้นเป็นผัดกะเพราทะเล
นี่ที่หน้าออร่าเมื่อเช้าแต่งหน้าด้วยตัวนี้เลยราชิเซเว่นเนื้อน้องคือบางเบาเกลี่ยง่ายเวอร์เวลาแต่งหน้าก็คือจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากและที่สำคัญกันแดดด้วย
มาใต้นึกถึงเพลงอะไร
ยาวไหมและคงพี่ยาวไหมว่าเรือหางยาวมา
ผัดไทยของใคร
ของพ่อ
ปรุงอ่ะดิ
ของพ่อเท่ากับของลูก
เพนกินอะไร
ข้าวหมูทอด
ผัดไทยคำโต
โอ้
ๆอิ่มแล้วค่ะทุกคน ไปกันต่อ
ไปไหน
ไม่รู้ไปก่อน